อ้าวโห
ทางลงทางลงทางลงเห็นทางลงวะ
ทางลงข้างในทางลง
ลงทางไหนวะเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าบันไดบันไดน่ะบันไดบันได
เป็นเรือนะเป็นเรือ
ไปลง
ถึงแล้ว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 
เฮ้ยบอกเขาอย่าเพิ่งลงให้มันลงไปก่อนจะลงไหมจะลงไหม
ลงครับลงครับลงครับ
เฮ้ยรักแชทเพื่อนรวมดิ
รักแชทเพื่อนรวมดิรักแชทเพื่อนรวมดิรักแชทเพื่อนรวมรักแชทเพื่อนรวม
อะไรหลังวะ
บนข้างบน
บนลงมาดิลงมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็รวมขึ้นมารวมขึ้นมารวม
บนลงตรงนี้แล้ว
ลงรถลงรถลงรถ
ลงมาลงมา
บนโดนอยู่นะบนโดนไปแล้วนะ
ข้างบนโดนไปแล้ว
เลยเหรอพวกมึงหมดแล้วเหรอ
เออ
กี่คนอ่ะ
งั้นเราต้องเราเราเราขึ้นไปแล้วเผาได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้เผารถได้เพราะว่าเขาเผาหมดแล้ว
เราขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไอ้นี่ได้ปะเผาหรือไง
แต่นี่รถนี้มันพังแล้วนี่เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะแป๊บนึง
ขึ้นไหม
ขึ้นเลย
ดูแป๊บนึงนี่ไงนี่ไงเขาอยู่คนเดียวเนี่ย
ดูดูหลังให้เพื่อนดูหลัง
เร็วๆขึ้นมา
ขึ้นไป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 
ดูหลังให้เพื่อนดูหลังให้เพื่อนดูหลังให้เพื่อน
อ้าวเฮีย
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปแล้วซ้ายออกมาตายแล้วตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
ไฟมากแยกไฟมากวันนี้แยกไฟมาก
สวยเล็กสวย
พอลงส่งแล้วตายชุบแล้ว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 
อ้าวโห สภาพไอ้สิบะนะโดนเพื่อนซึมแล้วมาโผล่สอนอ
ทำไมมาโผล่ในนี้ได้อะ
เพื่อนจุบมาผมอย่างนี้เฉยเงยอ่ะ โอ้โหแล้วเป็นตัวหลุดเลย
วิ่งออกเลยวิ่ง
บอกระวังตำรวจถ้าไม่มั่นใจอย่าปล้น ไม่มั่นใจ
ไอชิบะ กูบักสองรอบ เพื่อนโดนเก็บหมดแล้วไหมน่ะ โอเคไม่จะโดนหมดอ่ะ โอ้โหโดนได้ไงน่ะอยู่บนรถ
อุ้มไม่ได้